ตอบแทนข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์
สวัสดีครับ สวัสดีคลิปนี้อยู่กับสุริยาพาบรรทุกนะครับ คลิปนี้พามาอยู่กับเจ้าคุณปู่นิสสันหัวปี๊บ 275 เทอร์โบเขาบอกว่าเจ้าของเขาบอกว่าคันนี้ มันมาจากมาทั้งคันเลยนะ มาจากเมืองนอกอ่ะเดี๋ยวพาดูรอบๆนะครับ ตัวนี้เป็นนิสสันหัวปี๊บอย่างที่เรารู้นิสสันตัวแรงนะตัวจี๊ดนะนี่นิสสัน นี่ แล้วก็ไม่รู้ใครพาเรียกนะเขาบอกว่าเป็นนิสสันหัวปี๊บแล้วก็จะมี ตัวนี้แกใช้เป็นยางเรเดียนหมดเลยเนาะ เป็นยางเรเดียน เดี๋ยวนะ อ่ะเมื่อกี้มัวคุยกับแก๊ปนะเดี๋ยวพาดูตอนนี้ก็พี่แกก็ใช้เป็นยาง เรเดียนหมดเลยนะครับ10 ล้อแล้วก็ ตัวนี้มันเป็น2เพลาแท้นะหางเป็นหาง RCK เดี๋ยวพาไปดูหางก่อนหางตัวนี้นะก็ซื้อของที่บริษัทเราแหละตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 280,000นะหางตัวนี้เป็นหาง RCK 3เพลาแต่อายุเขาก็ค่อนข้างมากหน่อยนะหางก็เป็น มีผ้าใบปนมีเรเดียนเดี๋ยวดูบั้นท้ายตัวนี้บางฝุ่นก็จัดมาจากปากช่องนะ จัดมาจาก ร้านปากช่องที่ผมเคยถ่ายเนี่ยซื้อมาให้แกก็จำประมาณ670บ้างเนี่ยคู่หนึ่ง670นะครับตัวนี้กว้าง80ยาว120เซนติเมตรนะครับแล้วก็ติดตั้งกันเองประมาณนี้ นี่ ก็วันนี้มากับตู้เอเย่นวันไห่นะครับมากับตู้เอเย่นวันไห่40 ฟุตไฮคิวรอลงคิว รอลงต่อสุริยานะ เดี๋ยวพาเดินดู อะไรดีไทยเดี๋ยวพาดูฝั่งนี้หางเป็นหาง RCK นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นแข็งมากเลยหางตัวนี้นะ ตัวนี้เราวิ่งสินค้ามาก็ของผม9 ตันนะของพี่แก8 ตันของผมถอยลงไปแล้ว นะ นี่ ตัวนี้เป็นกรองอากาศนะครับ ลงมานี่ นะ ถังน้ำมัน พี่วัน ถังน้ำมันกี่ลิตรนี่ ถังน้ำมัน200 ลิตรนะครับตัวนี้ เดิมๆมายังไงอย่างนั้นเลยพี่วันเขาบอกเดี๋ยวขึ้นไปดูแต่เกียร์นิดนึงเกียร์เขาเรียกเกียร์อะไร
จะเป็นเกียร์ fuller นะ
เขาเรียกเกียร์ fuller ใช่ไหมเป็นประมาณเกียร์
เกียร์ยก
มีกี่เกียร์
10 เกียร์หลัง
10 เกียร์ ยังไงอ่ะขึ้น ดีดขึ้น
ยกเกียร์ยก
เกียร์ fuller เกียร์ยกโอ้โหงงเลยผมเดี๋ยวผมไปถ่ายให้เขาดู
low high อ่ะ low high มีถอย low ถอย high ด้วย
อ๋อมีถอย high ด้วยมีถอยเร็วด้วยนะครับเป็น low high เกียร์ fuller เป็นเกียร์ยกนี่ฮะดูเจ้าคุณปู่อีกรอบหนึ่งดูทรงด้านนี้นะครับ สวยนะ ก็ยังมีวิ่งเกลื่อนเลยนะตัวนี้ เดี๋ยวดู สักหน่อยเคยบอกแกให้ ทำสีกระทะนะ นี่ด้านในก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาดูเกียร์นะครับเดี๋ยวจะพาดูเกียร์นี่กระจกมุมมองก็ประมาณนี้ มุมอะไร ก็เขาก็ได้ชื่อว่าเจ้าคุณปู่นะครับเจ้าคุณปู่ก็ต้องเข้าใจนะ <laughs> แต่เอเย็นเพลงเพราะนะแกว่างั้นนะ เพลงไม่รู้มีเปล่าเปิดโทรศัพท์เอาแต่เอเย็นนี่นะครับเกียร์ยก เกียร์ตามที่เกียร์บอกเลยนะ ใครเข้าใจระบบเกียร์ใครเคยขับเกียร์นี้ลองคอมเมนต์มานะ ก็จะประมาณนี้ใครเคยขับเกียร์เจ้าตัวนี้นะฮะก็ลองคอมเมนต์มานะผมไม่เคยขับเลยแกบอกว่าดีดขึ้นดีดลงเดี๋ยวลองไปสัมภาษณ์แกสักหน่อยว่ามันวิธีการใส่มันยังไงนะโคตรงงเลยเนี่ย ไอ เกียร์ไปก็แบบนะแบบไหน
เกียร์ coupler เกียร์ยก
เกียร์ fuller เกียร์ยกทั้งหมดกี่เกียร์นะ
10เกียร์
10เกียร์เดินหน้า8ใช่ไหม
ใช่เดินหน้าแปดแล้วก็เกียร์ถอย
อ๋อ
low high
เกียร์ถอยมีเกียร์ถอย low ช้า high มีเกียร์ถอยเร็ว
เออ
อ๋อเกียร์ยก
บางคนเขาก็นับ9เกียร์
อ๋อ
คนเขาก็นับ 10เกียร์
ก็คือเกียร์เดิมมันเลยใช่ไหมนี่
เกียร์เดิมมาจากนอกเลยรถเดิมๆหมดเลย ยังไม่เปลี่ยน
แล้วเวลาใส่ยังไงเมื่อกี้ผมมีสวิตช์เวลาจะใส่ออกตอนแรกสวิตช์ต้องกดลงเหรอ
กดลงเป็น low
อ๋อกดลงเป็น low แต่ที่จะพอใส่1 2 3 4
ก็1 2 3 4แล้วก็
พอจะเข้า 5
ยก ยก
จะ5 6ยก
ยก
อ๋
แล้วก็ไปที่1เป็น6
อมันจะน่าไม่งงแค่ตัวยกมันไม่เหมือนกัน
เออ เออมันก็คล้ายๆกับเกียร์ดีดแหละแต่มันเป็นตัวนี้เป็นสวิตช์ยกเอา
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเหมือนคล้ายๆเกียร์ฮิโน่เกียร์ดีดเนี่ยเพียงแต่ว่าตัวนี้มันเป็นแบบสวิตช์ยกเอานะ นี่โลโก้ที่ตลาดเขาต้องการนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สุริยาพาบรรทุกขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันพามาดูเจ้าคุณปู่ nissan UD หัวปิ๊บนะครับเครื่อง275เจอกันคลิปหน้าสุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแน่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธ